กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงผลิตภัณฑ์นี้แล้วเนี่ยคุณประหยัดมองเห็นโอกาสทางการตลาดอะไรบ้างถึงคิดว่าเราน่าจะหยิบผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เอามาทำการตลาดฮะ
ครับ ก็อย่างนี้ครับก็คือตลาดตัวนี้ถ้าพูดถึงจริงๆนะครับมีอยู่2กลุ่มที่ผมเคยเล่าครับว่ากลุ่มป้องกันและกลุ่มที่แก้ไข
ครับ ครับ
นะครับปัจจุบันเนี่ยโรคไขมันในเลือดเนี่ยเป็นจากเกิดจากการกินครับ
ครับ
คืออาหารที่เรารับประทานเข้าไป3มื้อเนี่ยเป็นมื้อที่ไม่มีไขมันผมว่าน้อยมาก
อืม
จะผัดจะทอดนะครับก็จะกลายเป็นว่าเขาเติมไขมันเข้าไปทุกวัน
ครับ
เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าตลาดโตมาก
ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราสังเกตว่าในชีวิตประจำวันของคนแต่ละคนมีภาวะเสี่ยง
ใช่ครับ
มีภาวะเสี่ยงซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ระมัดระวังปัญหานี้จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้น
ถูกต้องครับ
ดังนั้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยกินของทอด
ถูกทอด
มนุษย์ทุกคนกินของที่มีปัจจัยต่อเรื่องคอเลสเตอรอลอยู่แล้วนะครับนี่เวลาเราเล่าเรื่องไปปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อยเขาบอกศิลปะอย่างหนึ่งคือการปิดการขายการปิดการขายที่ดีสำหรับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เนี่ยมีเทคนิคส่วนตัวยังไงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ครับก็คืออย่างแรกผมให้เขาเห็นตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับวันนี้นะครับไขมันเนี่ยมี2รูปแบบที่จะเข้าสู่ร่างกาย
ครับ
คือ1เรากินไขมันเข้าไปโดยตรง
อ่า
อย่างที่2ก็คือนะครับก็คือเขาเรียกว่าแป้ง
ครับ
วันนี้แป้งส่วนใหญ่เรากินเข้าไปเป็นน้ำตาลก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นไขมันเหมือนกัน
ครับ
คนที่อ้วนนะครับ1คนผอมก็เป็นได้2คนอ้วนยิ่งต้องตระหนัก
ครับ
นะครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่จะต้องเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาในเรื่องของไขมัน
ครับ ครับ
อย่างตัวที่ผมมานำเสนอเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บางคนบอกว่าตัวไหนที่จะลดไขมันหรือป้องกันไขมันที่จะเกิดขึ้นได้
ครับ
ผมว่าก็ต้องเป็นตัวน้ำมัน
ครับ
วันนี้กับข้าวที่คุณทานคุณเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนจากน้ำมันที่เราใช้น้ำมันทั่วไป
ครับ
เป็นน้ำมันพืชทั่วไปเปลี่ยนจากน้ำมันพืชก็เป็นน้ำมันมะกอก
ครับ
เป็นน้ำมันตัวน้ำมันจมูกข้าวของเรา
อืม
นะครับนี่เป็นวิธีแก้จากต้นเหตุที่เป็นครับ
ครับ
เนี่ยเขาต้องเอาเข้าไปในครอบครัวเขา
อ่า
คุณลูกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้รับส่วนนี้ด้วย
ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราชี้ให้เห็นถึงประโยชน์
ใช่ครับ
จะช่วยให้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์เรื่องสุขภาพเนี่ยเวลาเราไปทำงานเนี่ยส่วนตัวแล้วชอบขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เพราะมันสนุกตรงไหนมันมีความสุขยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับก็เป็นกลุ่มอย่างแรกเลยฮะเป็นตลาดที่เราคือเข้าได้ทุกกลุ่มเพราะคนส่วนใหญ่ก็มีปัญหาพวกนี้อยู่แล้วนะอย่างที่2ก็คือเราได้ไปดูแลสุขภาพเขานะครับไปเล่าเขาฟัง
ครับ อืม ครับ
นะครับเขาจะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรฮะคือสิ่งที่เราไปเล่า
อืม
นะครับ1ลูกค้าได้ข้อมูล
ครับ
เราก็ได้ข้อมูลจากลูกค้ากลับมาด้วย
ครับ
นะครับว่าเขามีปัญหาแบบนี้เขากินยาแบบนี้อยู่
อืม
นะครับตัวไหนที่เขาน่าทานบ้างเราได้ประโยชน์มากเลยครับตัวนี้
ครับ มันดูเหมือนเราสนุกที่เราได้พูดคุยในเรื่องที่เอาไว้ สร้างคุณภาพชีวิตให้กับเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ฮะ
ในครอบครัวหนึ่งครอบครัวเนี่ยบางทีเขาก็มีอยู่ด้วยกันหลาย generation นะ
ใช่ฮะ
คือหมายความว่าคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะฮะเวลาเราไปคุยเรื่องนี้เนี่ยให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยและเราเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์ไปยังคนอื่นๆในครอบครัวเขาได้ไหมฮะหรือเชื่อมผลิตภัณฑ์นี้ไปสู่สินค้าอื่นๆของกิฟฟารีนได้ไหม
ครับก็อย่างครอบครัวใหญ่นะฮะก็คือถ้าเป็นกลุ่มอาหารเสริม
ครับ
ก็ได้ตั้งแต่เด็ก นะครับคนวัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
นะครับทั้ง3กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถ้าเกิดเด็กก็เป็นการป้องกัน
ครับ
นะครับวัยกลางคนก็เป็นการป้องกันแต่ถ้าเกิดวัยที่เป็นแล้วผู้สูงอายุก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นอาหารเสริมผมก็จะเลือกในส่วนของเรื่องการกินนะครับ
ครับ อืม
วันนี้จะกินก็คือใช้น้ำมันที่มันมีคุณภาพมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าใครมีความเสี่ยงก็เลือกตัวที่ตรงกับเขาที่เป็นความเสี่ยงอยู่
ครับ
ตื่นเช้ามาคุณทำงานคุณต้องกินน้ำมันทุกวันผัดทอดทุกอย่างก็ต้องเติมตัวที่เป็นเขาเรียกว่าป้องกันไขมัน นะครับ
สรุปมันเหมือนกับว่าถ้าเราจะเชื่อมไปเนี่ยยกตัวอย่างว่าเขาทาน Meridian Olive
ครับ
อันนี้เป็นชนิดเม็ด
ใช่ครับ
เราสามารถคุยเรื่อง Meridian Olive ที่เอาไว้ใช้ทำกับข้าวได้ไหม
ได้ครับผมนะฮะก็คือต้นเหตุที่เราเป็น
อ่า ครับ
วันนี้ชี้เห็นว่าต้นเหตุที่เรานำไขมันเข้าเพราะเราได้รับไขมันที่เขาเรียกว่าก่อให้เกิดคอเลสเตอรอลก่อให้เกิดโรคไขมันในเลือด
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากน้ำมันทั่วไปเป็นน้ำมันของเรา มันจะทำให้หนึ่งกับข้าวอร่อยแน่นอนครับวันนี้จะปิ้งจะย่างไปหมักก่อนไปย่างสิ่งที่เราไปย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ไม่ไหม้
ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดมันไหม้มากก็เกิดมะเร็งอีก
ครับ
ตัวนี้จะเป็นรสเขาเรียกว่าตัวที่ทำให้ก็เกิดตัวสโมกควันได้เยอะครับมันจะทนความร้อนได้มากขึ้น
อืม ครับ
ทำให้อาหารสุกอร่อยด้วยและสุขภาพด้วย
ครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่ามันจะไปยังไงต่อเหมือนยกตัวอย่างว่า
ใช่ครับ
AstaQ
ครับ
นะเราคุยว่าโอ้โหมันสามารถพูดเรื่องของสารสกัดจาก astaxanthin ถูกไหมครับแต่
ใช่ครับใช่ครับ
astaxanthin เนี่ยอันนี้เป็นชนิดเม็ด
ครับ
นะเราคุยเรื่องจัดการปัญหาไขมันก็จริงแต่เราก็มี Asta ชนิดครีมด้วย
ใช่ครับผม
เคยไหมที่คุยเรื่อง AstaQ แล้วก็สามารถมาเล่าเรื่อง astaxanthin ชนิดครีมด้วย
ใช่ครับก็คือวันนี้เรื่องริ้วรอย ทุกคนมีปัญหาก็คือมีเขาเรียกว่าความกังวล
ครับ
นะครับบางทีคุณป้าคุณลุง บางคนก็บอกว่า ปัญหาผิวก็มี
ครับ
เราก็เลยต้องโยงครับว่าวันนี้สินค้าตัวที่จะเปิดใจนี่คือตัวกินละแต่ตัวที่จะทำให้เปิดใจได้เร็วขึ้นคือตัวทาเพราะตัวทาสามารถเขาเรียกว่าพิสูจน์โดยการดมกลิ่นได้เลย
ครับ อืม ครับ
ให้ท่านลอง
ครับ
นะครับก็สามารถทำให้โยงไปถึงตัวดูแลผิว
ครับ
นะครับให้คุณลูกคุณหลานแล้วก็ คนในบ้านได้
ครับ
นะครับในกลุ่มนี้
ยอดขายของผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เป็นยังไงบ้าง
ยอดขายกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ก็ถือว่าตลาดโตมากครับ
ครับ
เพราะคนมีปัญหาเรื่องไขมันค่อนข้างเยอะ
ครับ
ตลาดกลุ่มนี้เป็นตลาดที่ผมนำเสนอกับน้องๆว่าวันนี้เป็นตลาดที่เปิดกว้าง
อืม
ก็รองรับกลุ่มผู้สูงอายุเหมือนเดิมกลุ่มวัยทำงานกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตก็เรียกว่าทานอาหารที่แบบไขมันเยอะๆ
ครับ ครับ อืม
ปัจจุบันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ
แปลว่าลูกค้าตัวจริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นผู้สูงอายุนะ
ใช่ครับ
สำหรับอันนี้ใครก็ได้
ใช่ครับ
ที่มีสภาวะที่อาจจะมีความเสี่ยง
ดูแลครอบครัว